สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับลูกค้าบ้านบัวหลวง ชื่อโครงการอะไรคะ
โครงการบ้านบัวหลวงค่ะ MUJI Home C5 ค่ะ
C5 ค่ะ C อะไร ขอเสียงหน่อย C6 นะ แล้วนุ่น C อะไรคะคุณแม่ C3 ค่ะ อันพวกนี้คือพวกเราเป็นสายมูหมดเลยค่ะ อะไรที่ทำให้ตัดสินใจเลือกบ้านบัวหลวง MUJI Home ครั้งนี้คะ
ก็เป็นความฝันส่วนหนึ่งค่ะ ที่ความฝันส่วนหนึ่งเลยที่อยากจะมีบ้านอยากสร้างครอบครัวค่ะ อยากสร้างหลักฐานความมั่นคงของครอบครัวให้กับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกๆทั้งสองคนค่ะ
อยากจะให้แนะนำอาชีพหน่อยว่าจริงๆอะทำอาชีพอะไรกัน
อันนี้ชื่อกิฟนะคะ ก็ทำอาชีพเป็นพนักงานอยู่บริษัทของ SSUP ประเทศไทยจำกัดค่ะ ร้านเครื่องสำอาง Oriental Princess ค่ะ
สวยขนาดนี้ค่ะ สวยขนาดนี้ขออนุญาตจับมือนิดได้ไหมคะ
อยู่ค่ะ
สวยมาก สวยทุกอย่างเลย
ครับอาชีพหลักก็จะเป็นพนักงานติดตั้ง GPS นะครับ แล้วก็จำหน่ายตัวเครื่องพร้อมซ่อมบำรุงทุกยี่ห้อนะครับ
ได้เดินทางชวนแฟนนะคะมาไปดูบ้านนะคะตะเวนดูบ้านทั่วในระนองเลย แต่ก็รู้สึกว่าไม่ชอบ จนว่าเจอในเพจอะค่ะพอดีทางโครงการนะคะเขาลงเพจแล้วรู้สึกว่าติดตามกดไลค์กดไลค์กดไลค์ตลอดเลย
ก็ดีใจมากๆที่เราได้เป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วเรา มันคือเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเราก็จะดูแลพวกคุณไปเรื่อยๆ ถามถึงความพอใจและทำนี่ตัดสินใจเพราะคุณเมียหรือเปล่า คุณภรรยาหรือเปล่า
พอเขาชอบเราก็ดีใจก็บ้านเลือกคนได้ก็เลยตัดสินใจเลือกดำเนินการเลย
แล้วก็มีข่าวดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทางพี่ทวีค่ะV Construction นะคะรับเหมาก่อสร้างเขาก็ทำโครงการให้เจ็บด้วยนะสำหรับ C5 ถึง C7 เขาก็บอกว่าถ้าลูกค้าบ้านบัวหลวง MUJI Home อยากจะไปเล่นน้ำสามารถเดินไปเล่นน้ำด้านล่างได้เลย ขอความประทับใจจากคุณกิ๊ฟหน่อย
ความประทับใจของบ้าน MUJI Home นะคะโครงการบัวหลวงนะคะก็ประทับใจที่หลักๆเลยประทับใจตัวบ้านก่อนความชอบแล้วก็ <coughs> แต่ถ้าจริงๆแล้วประทับใจผู้ดูแลโครงการค่ะ
ผู้จัดการขนลุกเลย
จริงค่ะประทับใจมากคือพี่เขา ช่วยเหลือด้วยความแบบว่าจริงจังและความจริงใจเป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็น้องๆในทีมทุกๆคนค่ะ เจ้าหน้าที่แบบว่าทีมงานทุกๆคนเลยค่ะ ให้ความช่วยเหลือแล้วก็แบบด้วยความแบบเต็มใจทุ่มเทเพื่อเราเต็มที่เลยค่ะ จนพวกเราอะค่ะ ครอบครัวของเรารู้สึกแบบบางทีเราก็เกรงใจ แล้วก็เคยมีมุมรู้สึกท้อบ้างอะค่ะ
แต่จริงๆพูดได้
เพราะว่า มันเป็นบ้านหลังแรกของเราอะค่ะ มันเป็นความฝันมานานแล้วที่อยากจะมีบ้าน
พอมีบ้านหลังแรกแล้วก็เดี๋ยวต้องมีบ้าน
ใช่
เดี๋ยวก็มีธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใช่ค่ะอยากมีบ้านเพราะว่า
ต้องมี อืม
เราไม่อยากมานั่งเสียเงินเช่าบ้านเขาอะค่ะ เราเหมือนเอาเงินไปทิ้งฟรีๆฟรีๆอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ได้มีอะไรมีความเป็นความมั่นคงอะค่ะ พอเรามาเห็นตรงเนี้ย จริงๆแล้วบ้านนะคะมันไม่ได้หลังใหญ่อะไรมากมาย แต่มันเป็นแบบความรักแล้วก็ความอบอุ่นนะคะ มันใหญ่สำหรับพวกเรามากอะค่ะสำหรับพวกเรา4คนนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องตอง ขอบคุณน้องปาล์มขอบคุณพนักงานขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยค่ะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องนี้ ให้เรามาเป็นครอบครัวเดียวกัน